ครับผมสวัสดีครับแล้วก็พบกันช่วงเช้าๆเนาะวันนี้ผมก็เข้ามาเก็บผักหวานเหมือนเดิมครับ <laughs> อันนี้เป็นต้นที่ผมแวะเก็บที่ข้างทางครับเมื่อกี้ผมขับรถผ่านเนาะพอดีผมมองเห็นพอดีนะ ได้มานิดนึงครับผม วันนี้ผมก็มาคุณอันนี่นะคุณอันนี่กำลังตามมาครับอยู่ด้านหลังเนาะแล้วก็ มีน้องหมาครับน้องคอฟฟี่คอฟฟี่มาเร็ว นู่นนะ ไปเดี๋ยวเราก็จะเข้าหาผักหวานครับบริเวณนี้เช่นเคยครับผม ไปเดี๋ยวเราจะจอดรถไว้นี่นะ โอ้ต้นนี้มีแล้วครับ <laughs> ครั้งก่อนที่ผมมาเนี่ย ไม่มียอดนะครับต้นนี้ นี่ต้นเล็กครับผม นี่ผักหวานของผมนะ ฝนตกใส่นะครับ มันก็เลย มียอดเยอะหน่อยเนาะ นี่แต่อันนี้ก็ บางยอดก็ค่อนข้างที่จะแก่นะครับ วันที่มาถ่ายทำนี่เป็นวันที่ 14 นะครับ 14 เมษายนเนาะ ผมไม่ได้เล่นสงกรานต์นะครับ ผมเป็นคนที่ ไม่ค่อยตื่นเต้นกับเทศกาลอะไรแล้วนะครับผมก็ พอถึงเทศกาลก็คนอื่นเขาเล่นครับ แต่ว่า <laughs> ผมนี่ นอนนะครับผม พักผ่อนเนาะ ถ้าไม่นอนก็ เข้าป่าครับ เพราะว่าการเข้าป่านี่เป็นการพักผ่อนของผมนะ นี่ คอฟฟี่ โน่นด้านหน้ามีอีกครับ โว้โว้โว้ บนเขาเถาวัลย์เยอะ <laughs> ต้องระมัดระวังนะโอ้ตัวนี้มีอยู่ครับ นี่ นี่ครับผม มีนะ โน่นครับผมคุณอันนี่อยู่ด้านล่างนะ โอ้ผมลืมตัวนั้นครับ มีอยู่แต่ไม่เยอะเท่าไหร่ ยังเป็นยอดเล็กครับ โอ้ตัวนี้ นี่ ก็จะเก็บไปเรื่อยๆครับ ถ้าเก็บได้เยอะก็ ส่วนหนึ่งก็แกงนะผมแล้วก็แบ่ง ไปให้กับ คุณแม่ที่บ้านด้วยครับผม โอ้ลืม เกือบไม่เห็นฮะต้นนี้มันอยู่ข้างใน นี่ขนาดมาบ่อยครับบางทีก็จำไม่ได้ครับว่าต้นมันอยู่ตรงไหนบ้างเนาะ เป็นไงได้เยอะไหม
คุณเล็กครับผม ป้าผมได้เต็มถุงนะครับ
โอ้ ยังไม่เต็ม
โอ้โหไปหาอย่างนั้นเนี่ย ป้าดูของผมสิ
คุณได้เยอะกว่า
ผมได้นิดเดียวไม่อันนี้มันใส่ตะกร้านะครับ
นี่อันนี้เสือซุ่มนะผม
ป้า ครึ่งกระยาง
อันนี้เสือซุ่มนะบอกว่าไม่ได้แล้วก็ได้เต็มตลอดนะ
ไม่มี นี่ไม่ได้มีเลยนี่
ไปผมไม่คุยกับคุณแล้ว
อันนี้ได้นิดเดียวเลยนี่มันไม่มีผักหวานเลยวันนี้
นี่แถวด้านหน้านี่ก็มีต้นครับผม
โอ้ไม่มีตัวนี้ ลงใส่พระลงมาเก็บเลย
ใช่เหรอ เราก็ไปเอาต้นนั้นนะ
ฟ้าไม่มีเลยต้นนี้
นี่ครับผม อันนี้เป็นกล้วยไม้สกุลเขาแกะนะครับ ชื่อเขาแกะเนาะแต่ว่าอยู่ในพวกสกุลช้างนะครับ นี่อันนี้ก็ขึ้นต่ำๆเลยนะ กำลังมีช่อดอกครับนี่ ดอกเขาจะเป็นสีม่วงขาวนะผม โอ้ตอนนี้อากาศร้อนมากครับ นี่ขนาดว่าเรามาเช้านะ ไป โอ้ด้านบนก็มีครับนี่ นี่ <coughs> ก็มีให้เก็บเรื่อยๆครับ หวานนี่ก็ เดี๋ยวก็จะหมดฤดูแล้วนะ ว่าเดี๋ยวก็จะเข้าหน้าฝนแล้วครับ พอเข้าหน้าฝนแล้วเราก็จะไปหาเห็ดนะครับผมเป็นฤดูของเห็ดละ ในป่าก็ของอยู่ของกินมีให้เก็บตลอดครับ มันก็แล้วแต่ฤดูเนาะ ช่วงนี้ก็จะเป็นฤดูของผักหวานนะครับ นี่ต้นนี้ครับผม สงสัยคุณนี่เดินผ่านนะเมื่อกี้ <laughs> มีอยู่นี่ ก็คือบ่เห็นวะ ป่านี่ก็มีดอกกระเจียวด้วยครับ เป็นดอกกระเจียวขาวเนาะ ที่ผมไปหานั้นส่วนใหญ่มีแต่ดอกสีแดงนะครับ สีม่วงเนาะ จริงๆคนทางบ้านผมเนี่ยเขาจะนิยมกินสีขาวมากกว่านะผม ไปครับผม แถบนี้ก็ ไม่มีต้นผักหวานแล้วฮะหาหมดละ เดี๋ยวทีนี้ก็จะวนกลับครับผม ไปอีกเส้นทางหนึ่งนะ โอ้โหวันนี้ร้อนมากนะครับ นี่ผักหวาน <laughs> เตรียมถุงอยู่นะวันนี้ นี่อันนี้ก็เป็นต้นผักหวานครับแต่ว่าไม่มียอด ไป สำหรับ ท่านที่เล่นสงกรานต์ก็ขอให้มีความสุขกับการเล่นสงกรานต์นะครับแล้วก็ ขอให้คำนึงในเรื่องของความปลอดภัยเนาะ ในเรื่องของการขับขี่พาหนะนะครับ ก็สวมหมวกกันน็อกทุกครั้งเนาะแล้วก็คาดเข็มขัดนิรภัยนะครับ หรือ ทางที่ดีเนาะ ถ้าเกิดว่ามีการดื่มครับก็ อย่าไปไหนเลยนะครับผม ดื่มแล้วก็อยู่กับที่ดีกว่านะครับมันจะได้ปลอดภัยเนาะ ปลอดภัยต่อตัวเองแล้วก็ปลอดภัยต่อผู้ ร่วมใช้ถนนด้วยนะครับ แต่ของผมนี่ปลอดภัยอยู่แล้วนะเพราะว่า <laughs> เข้ามาแต่ในป่านะผม ไม่ได้เล่นสงกรานต์เลยนะครับ ผมเจอดอกกระเจียวขาวครับผม นี่ผมเจอดอกกระเจียวขาวนะ นี่ครับผม <laughs> ผมรู้สึกว่าผมอ๋อนี่ไง นี่ดอกกระเจียวขาวครับ เสียดายมีไม่เยอะนะ โอ้ จริงๆสีขาวนี่อร่อยนะครับ นี่ เสียดายแก่แล้ว ครับผม ผักหวานก็ น่าจะหมดแล้วฮะ โอ้ยร้อนจริงครับ ไป คุณนี่น่าจะอยู่ด้านล่างครับผม ผมจะลองเดินลงไปดูนะมันเป็นร่องน้ำนะครับ เดี๋ยวไปดูต้นผักหนามว่ามัน งอกหรือยังนะครับผม โอ้ <laughs> ผมลงทางลัดนะครับ จริงๆมันไม่ได้ลงทางนี้ <laughs> นี่ นะครับ ร่องรอยฝนตกเนาะน้ำยังขังอยู่ครับผม ปกติแล้วตรงนี้ถ้าเกิดว่าช่วงหน้าฝนครับ น้ำก็จะเต็มเลยเนาะ นี่ครับ ต้นผักน้ำครับผมคุณนี่น่าจะเก็บไปแล้วนะครับ ด้านบนก็ผมได้ยินเสียงชาวบ้านครับ น่าจะมาหาผักหวานเหมือนกันนะครับ แต่ว่าเขามาสายไปครับผม นี่เพราะว่าผมกับคุณนี่เก็บแล้วนะฮะ มียอดหรือเปล่า ผมดูกันครับอ๋อ นี่ครับผมอันนี้คือยอดผักหนามนะที่เขาเอาไปลวก จิ้มน้ำพริกกินนะครับผม นี่นะฮะ ต้นผักหนาม ก็อร่อยดีนะครับเป็นผักปลอดสารพิษเนาะ เป็นผักจาก สดๆจากป่าเลยครับผม นี่ เดี๋ยวผมก็จะเก็บผักหนามไปด้วยนะครับ นี่ พอมีให้เก็บอยู่ครับผมยอดอ่อนๆเลย นี่ผักหนามนี่แม่ผมชอบกินนะครับ มียอดอีกหรือเปล่า อันนี้คือคุณนันนี่น่าจะมาเก็บก่อนนะครับผม ก็พอมีให้เก็บอยู่ครับแต่ว่า ก็ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับผม เนี่ยครับผม อันนี้คือ ใบผักหนามนะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะเขาก็เป็นพืชตระกูลเฟิร์นนะครับ เป็นเฟิร์นที่เราสามารถกินได้เนาะ คล้ายๆกับพวกผักกูดนะครับ นี่ ยอดอ่อนๆนี่ เอาไปลวกจิ้มน้ำพริกกินครับ เป็นผักปลอดสารพิษจากธรรมชาติครับ ไม่ต้องซื้อหาเนาะ ไปครับผมเดี๋ยวตอนนี้เดินทางกลับแล้วครับ นี่ อันนี้ก็เป็นผักหนามที่ผมเก็บได้นะครับผม โอ้ วันนี้ ร้อนมากครับ อันนี้เป็นมะม่วงป่านะผม ซึ่งมันเปรี้ยวมากครับ ไป เดี๋ยวกลับไปที่รถครับผม ไม่รู้คุณนี่กลับเถียงนาหรือยังครับ โอ้ย นี่ร้อนมาก กลับถึงรถแล้วฮะ คุณนี่กลับก่อนแล้วนะครับผม ไป เดี๋ยวทีนี้ผมก็จะกลับไปครับ โอ้ยวันนี้ร้อนมากครับ ขากลับไม่รู้จะเปียกหรือเปล่านะ <laughs> น่าจะมีคนเล่นสงกรานต์ครับ ไปผม หลังจากที่ไปหาผักหวานเสร็จเนาะ ก็พอดีว่าคุณลันนี่ติดภารกิจด่วนครับผมก็ต้องกลับบ้านไปแล้วนะฮะ ตอนนี้ผมก็มาอีกสถานที่แห่งหนึ่งนะครับ ก็ต่อกันเลยเนาะหลังจากที่ไปเก็บผักหวานเก็บผักหนามมา ผมก็จะมาเก็บดอกกระเจียวต่อนะครับผมก็ได้มาแล้วเนาะ <laughs> ก็เข้าป่าให้สุดเลยครับผมนี่ก็น่าจะได้หลายอย่างครับ ก็เป็นที่ผมมาเก็บวันก่อนนะครับแถบนี้ดอกกระเจียวเยอะนะผม วันนี้ในป่าก็ไม่น่าจะมีใครนะครับเพราะว่าวันนี้เป็น วันสงกรานต์เนาะเป็นช่วงงานบุญที่หมู่บ้านด้วยนะครับ ก็คนส่วนใหญ่เขาจะไม่เข้าป่ากัน น่าจะมีแต่ผมนี่แหละที่มาวันนี้ครับผม จุดนี้ก็เช่นเคยครับเป็นอ่างเก็บน้ำนะครับ ช่วงนี้ก็เรายังไม่มีโอกาสที่จะ ได้ เข้ามานอนในป่าเท่าไหร่นะครับผม ก็ดูคลิปช่วงกลางวันก่อนเนาะ โน่นฮะเป้าหมาย ไม่ไกลครับผม นี่วันนี้ผมลืมเอาขาตั้งกล้องมานะครับ ไปเดี๋ยวมัดใส่ไม้เอา วันนี้มาคนเดียวนะครับ คุณละนี่ติดภารกิจเนาะต้องกลับบ้านด่วนนะครับผม ไปที่แรกก็คิดว่าจะจัดเมนูที่เถียงนาคุณละนี่นะครับปรากฏว่าวันนี้ก็ ไม่ได้ทำเนาะผมก็มาหาดอกกระเจียวต่อนะครับ ไป นี่ครับเข้ามายังไม่ไกลนะนี่ ดอกกระเจียวขึ้นเยอะครับผม นะ อันนี้คือสำหรับผมว่ามันแก่แล้วนะครับ ตัวที่แก่นี่ผมจะไม่ได้เอาเนาะผมจะเอาตัวที่ยังอ่อนครับนี่ แต่อันนี้ก็ แก่แล้วครับ ดอกที่แก่ก็คือประมาณว่ามันโผล่ขึ้นจากพื้นดินเยอะแล้วนะครับผมจะไม่ได้เก็บเอานะครับ ผมจะเก็บเอาเฉพาะตัวที่มัน เพิ่งโผล่ขึ้นมาเนาะ แถบนี้คือป่าดอกกระเจียวทั้งหมดนะครับ ช่วงนี้ ไม่ต้องเข้าไปไกลครับผม แต่ว่าส่วนใหญ่เราจะมีแต่สีนี้ครับที่เป็นสีม่วงเนาะ สีชมพูนะครับ แต่ว่าสีขาวนี่ไม่ค่อยมีนะป่านี้ โน่นด้านหน้าเต็มหมดเลยครับ นี่ ดอกนี้ยังอ่อนๆเลยครับ นี่ โอ้ย เปื้อนดินนิดหน่อยไม่เป็นไร นี่ครับแบบนี้คือยังอ่อนนะ แต่ว่าดอกไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ โอ้ ครับผม นี่แป๊บเดียวเดี๋ยวก็เต็มถุงฮะ นี่ ถ้ามุมภาพไม่ดีก็ต้องขออภัยนะครับผมใช้กล้องติดใส่คอนะวันนี้ โอ้ ดอกกระเจียวมีเยอะมากครับ วันนี้ผมก็ น่าจะได้หลายอย่างเลย ได้ผักหวานนะครับ ผักหวานผักหนาม แล้วก็มีดอกกระเจียวด้วยครับ นี่เพิ่งพ้น ดินขึ้นมาแบบนี้ครับ โอ้ด้านหน้าก็มี นี่ครับผม โอ้สีขาวครับผมนี่ ตรงนั้นก็มี แสดงว่าสีขาวนี่เพิ่งออกครับ ก่อนหน้านี้ที่ผมมาหาคือไม่เจอนะ นี่ ดอกกระเจียวขาวฮะ ปกติแล้วคน แถบนี้เขาก็จะนิยมกินสีขาวมากกว่านะครับ สีแดงเขาบางคนบอกว่า รสชาติมันจะเผ็ดกว่าเนาะ เผ็ดกว่ากลิ่นฉุนกว่านะครับ ไป ก็หาเรื่อยๆครับ นี่ครับผม ก็ ผมหาได้1ถุงแล้วนะครับ เดี๋ยวผมก็จะเก็บอีกถุงหนึ่งแล้วก็เดินทางกลับครับวันนี้ โอ้อากาศร้อนมากฮะ มาคนเดียวด้วยกลัวเป็นลมแดดนะครับ <laughs> โอเค แต่ตอนนี้ผมก็ขอนั่งพักเหนื่อยก่อนครับ สีขาวมีไม่เยอะนะแต่ก็มีอยู่ครับ ส่วนใหญ่จะเป็นสีแดง นี่1ถุงนะครับผมเดี๋ยวก็จะเอาเข้ากระเป๋าไว้ก่อนนะ ครับผมตอนนี้ผมก็ นั่งพักนะครับ เหงื่อเต็มหน้าเลยเพราะว่าอากาศร้อนครับตอนนี้10 โมงนะครับผม ก็ผมอยู่คนเดียวในป่านะ นี่ครับ ต้องซ้อนถุงแล้วเมื่อกี้น้ำเขียวถุงขาดผม ก็ผมจะเอา อีกนิดนึงนะฮะประมาณเต็มถุงนี้แล้วก็กลับนะครับผม นี่ก็ได้ของกินไป เยอะพอสมควรครับก็มีผักหวานผักหวานก็ได้ถุงหนึ่งนะครับแล้วก็มีผักหนามก็มีดอกกระเจียวนะครับ โอเคเดี๋ยวขอนั่งพักเหนื่อยครับ มาเจอต้นผักหวานโดยบังเอิญครับผม นี่ ใส่รวมนี่แหละ <laughs> ไป ตอนนี้ผมรู้สึกว่าผมเริ่มร้อนแล้วครับ ก็อันนี้อาจจะไม่เต็มถุงเนาะ ก็น่าจะ เริ่ม หาทางออกแล้วฮะ โอ้อากาศร้อนไม่ไหวครับ ฝนก็ไม่ตกนะ ครับผมตอนนี้ผมก็ได้มานั่งพักอยู่ที่ชายป่านะครับผม ก็ออกจากป่าเรียบร้อยเนาะป่าข้างหลังนี่ครับที่ผมไปหาดอกกระเจียวเนาะก็เป็นป่าที่ไม่ได้รกนะครับ เพราะว่ามันถูกไฟไหม้เนาะตอนนี้ก็สภาพป่ายังแห้งแล้งนะครับเพราะว่าฝนยัง ตกไม่บ่อยเนาะฝนตกแค่ครั้งสองครั้งนะฮะตอนนี้ใบไม้ก็ยังไม่งอกนะ นี่ เดี๋ยวมาดูผลงานของผมวันนี้นะครับ นี่ ผลงานของวันนี้ก็ได้ประมาณนี้ครับอันนี้เป็นผักหวานนะผมนี่ได้1ถุงนะครับ ผักหวานเนาะอันนี้เป็น ผักหนามครับผม ผักหนามแล้วก็ข้างล่างก็มีดอกกระเจียวขาวด้วย3ดอกนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นดอกกระเจียวครับนี่ที่เพิ่งเก็บมาสดๆเลย เป็นดอกกระเจียว สีม่วงแล้วก็มีสีขาวด้วยนะครับ ก็ได้ประมาณนี้นะครับวันนี้ ก็ ถือว่าคุ้มเหนื่อยอยู่ครับ โอ้ลมมา เย็น เมื่อกี้ผมเห็นชาวบ้านนะครับโน่นฝั่งโน้นเนาะเขากำลังหาปลาอยู่ครับ ก็ เขาน่าจะไม่ได้เล่นสงกรานต์เนาะเพราะว่า ชาวบ้านบางคนเขาก็จะไม่ได้สนใจในเรื่องของเทศกาลครับ ผมก็เช่นกันเนาะผมก็ไม่ได้เล่นนะฮะก็ วันนี้ก็เข้ามา หาอยู่หากินนะครับก็จนตอนนี้เวลา 11 โมงกว่าๆนะครับผม ก็เดี๋ยวจะ กลับบ้านนะทีนี้ก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมจบคลิปนะครับ ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ทุกๆกำลังใจที่ส่งมาให้กับผมเดี๋ยวเราเจอกันใหม่พี่นะครับ สวัสดีครับ โอ้ยวันนี้ร้อนมาก